ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เปิดมาวันนี้เบลพาทุกคนมาดูการทอผ้าแบบจริงจังเลยนะทุกคนเป็นการทอผ้าแบบสมัยโบราณที่เขายังอ่าเขาเรียกอะไรอะผ้าทอมือเออผ้าทอมือทุกคน นี่ก็คือน้องที่ทอนะทุกคนอายุแค่สิบสี่ปีเองอะน้องเป็นลูกสาวนะคะ ทุกคนขาน้องทอผ้า อายุสิบสี่ปีป๊าดข่อยอายุสามสิบยังทอไม่เป็นพี่เตยนี่เกือบ อายุเยอะกว่าเบลยังทำไม่เป็นนะทุกคน แต่น้องมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ รักในการทอผ้าทุกคนนางนางทำเป็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างนางรู้หมดลายไหนลายไหนทุกคนโอ้โหเก่งมากเบลมายืนดูอยู่ตั้งนานแล้วทอผ้าแบบทำได้หมดลายนี้ก็เป็นลายบันไดสวรรค์นะคะ ทุกคนค่ะเป็นสีเขียวสวยมากมัน Amazing มากทุกคนเด็กสิบสี่ทอผ้าเบลไม่เคยเห็นเบลเห็นแค่คุณยายอย่างเงี้ยเออทออย่างคุณแม่พี่เขยทอมันยังแบบปกติใช่ไหมแต่นี่เด็กสิบสี่ทุกคนขาโอ้ นางแล้วแล้วทอไม่ใช่อ่าพึ่งพึ่งทอนะทุกคนทอมานานแล้วผ้าไหมอย่างนี้ก็ทอผ้าฝ้ายก็ทอตอนนี้น้องกำลังทออ่าเขาเรียกอ่ามัดหมี่นะคะทุกคนขาเป็นลายบันไดสวรรค์เนาะสีเขียวมันก็จะมีทั้งสีเขียวสีชมพูสีม่วงที่น้องซื้อมาเนาะก็เป็นสีแดงอย่างเงี้ยก็มีน้องก็จะทอทุกคนโอ้งามมากสวยมากแล้วงานปานนี้ด้วยนะรู้หมดนะว่าต้องทำยังไงมันเป็นยังไงมันได้มันยังไงโอ้โหนางก็พูดไปหมดนะไปยืนคุยอยู่ตั้งนานทุกคนน้องทำเป็นหมดทุกอย่างเลยอะแล้ววันเสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหนนะทุกคนแล้วเลิกเรียนก็รีบกลับมาทอผ้าอะไรเงี้ยอู้สำหรับเบลนะถ้าไปโรงเรียนนะอายุสิบสี่นะจ๊ะอู้ฉันแตกสาวจ้ะฉันติดผู้บ่าวติดผู้ฉันก็ไปพูดมาเลยเตอเตอไปน้ำพูน้ำพวกไปค่ะจนว่าคู่ได้ไปน้ำเอาจนว่ายายได้ไปตามเอาค่ะไม่ได้มานั่งอะไรแบบนี้นะคุณตาพาไปทำไร่ทำสวนในหน้างิกหน้างอบ่อยากอยู่ทุกคน แต่น้องก็คือเก่งมากอ่ะทุกคนเก่งมากเลยเบลชื่นชมมากแล้วอายุแค่สิบสี่น่ะไม่ไปไหนเสาร์อาทิตย์ก็คือ เขาฟังเอาน้ำเงินเนี่ยป๊าดคิดได้เลยถ้าเบลคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นบอกตรงๆว่าเบลมีคฤหาสน์ไปแล้วนะ <laughs> คิดว่าได้คือเขานี่แหละปัญหามัน <laughs> วันนั้นที่เบลไปซื้อผ้าถุงอ่ะที่ว่าเป็นตีนสีแดงอ่ะนะทุกคนกับคุณยายนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ไปอีกหาคุณยายที่เป็นญาติกันนี่แหละ ทุกคนก็ไปคุณยายนึงก็ก็ลูกสาวแกเล่าให้ฟังว่าน้องน้องเขาอ่ะก็ทอผ้าอยู่อะไรเงี้ยทำไมไม่ไปดูกับน้องเขาล่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้เขาก็ยังทออยู่ เพราะว่าคุณยายหลายๆคนน่ะที่ทอน่ะคือก็ไม่มีแรงทอแล้วทีเนี้ยพี่เตยก็ว่าพี่เตยรู้จักแล้ววันนั้นที่พี่เตยไปเอาผ้าให้เบลใช่ไหมทุกคนพี่เตยก็ไปสัมภาษณ์มาแล้ว แล้วตอนเช้าพี่เตยก็เลยบอกเบลว่าไปดูไปดูว่าน้องเขาทอสวยแค่ไหนเบลก็เลยตอนตอนเช้าประมาณสิบโมงอ่ะเบลก็เลยไปดูโอ้โหทุกคนอึ้งมาก Amazing มันจึ้งมากเลยอ่ะมันดีดูผ้าดูอะไรเสร็จแล้วนะทุกคนเบลก็ขับรถกลับมาที่บ้านพี่เตยก็มาคุยกับพี่เตยเราอู้มันมันดีมากเลยทุกคนทีนี้เบลก็เลยขึ้นมาบนบ้านมาดูเสื้อผ้าอันเก่าที่เบลอ่ะไม่ได้ใช้แล้วนะทุกคนนี่ก็คือห้องนอนที่เบลนอนนะอยู่บ้านพี่เตยเนี่ยมันจะมีบ้านมันเป็นสองชั้นใช่ไหมด้านบนเนี่ยสมสมัยที่เบลยังเป็นวัยรุ่นยังไม่มีหลานๆหลานๆยังไม่โตเนี่ยเบลอ่ะจะอยู่ข้างบนบ้านยาป้าก็จะอยู่นอนนอนอยู่อีกที่หนึ่งที่อยู่บนบ้านเหมือนกันแต่เบลจะนอนอยู่ในห้องนะทุกคนก็จะมีตอนแต่เมื่อก่อนมันมีที่นอนนะที่นอนเก่าของตาเบลอะแล้วก็มีมุ้งอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เบลมาก็จะเป็นห้องนี้ตู้เสื้อผ้านี้เป็นของพี่เตยนะอันเก่าแต่ว่าเบลก็ยึดมาเป็นของตัวเอง <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ปัจจุบันนะทุกคนแล้วก็มีเสื้อผ้าอันเก่าของเบลแหละอู้ทุกคนเบลใส่กางเกงขาสั้นแบบ โอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะมีแต่กางเกงขาสั้นน่ะแล้วทีนี้ก็ไปบอกไปถามพี่เตยว่าทำไมเบลถึงใส่แต่กางเกงขาสั้นพี่เตยเลยบอกว่าถ้าไม่แบบสั้นเสมอหูน่ะเบลไม่ออกจากบ้านสมัยนั้นนะสมัยป้าเบลขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน <laughs> ทำไมต้องแบบขนาดนั้นมันเป็นอะไรมันทำไมต้องใส่กางเกงขาสั้น <laughs> งงกับตัวเองมากแล้วบางตัวสั้นยิ่งกว่ากางเกงในอีกนะโอ้ใส่เข้าไปได้ไงวะ <laughs> แล้วใส่ออกบ้านหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะหรือว่าเบลจะชอบเอาไว้ใส่ตอนไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออน่าจะอย่างนั้นแหละทุกคนเบลก็หอบผ้าหอบของออกมาแล้วก็มีเสื้อผ้าอันเก่าที่ว่าเบลอะเคยใส่นะเบลว่าจะมารื้อหลายวันแล้วแหละทุกคนแต่ว่าไม่ได้มารื้อสักทีทีนี้ก็เลยเอามารื้อออกมาเดี๋ยวจะเอาไปบริจาคต่อเพราะว่าช่วงนี้ก็มีอ่าน้ำท่วมอันนี้ด้วยเนาะเขาก็เปิดรับบริจาคพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารอย่างนี้ก็มีเนาะเราก็เลยว่าเสื้อผ้าของเราเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะไอ้ที่เบลอะตัวเบลตัวเบลตัวใหญ่ใช่ไหมไอ้ตัวเล็กๆอะเบลก็ใส่ไม่ได้แล้วเบลก็เลยว่าเสื้อผ้าอันที่เบลเคยใส่แต่ตอนที่ว่าเบลมาที่เมืองไทยอะพาลูกๆมาที่เมืองไทยครั้งแรกก็มีแล้วก็เสื้อผ้าที่เบลใส่ตั้งแต่เบลทำงานนู่นใส่ครั้งสองครั้งแล้วทุกคนก็ไม่ได้ใส่อีกแล้วแต่ว่าพวกกางเกงขาสั้นอ่ะเบลไม่ได้เอาไปบริจาคนะทุกคนเบลว่าเบลจะเอาไปซักทำความสะอาดใช่ไหมเบลว่าจะไปขายตัวละห้าสิบบาทอยู่ตลาดนัดโอ้ยมันยังขายได้นะมันเป็นกางเกงยีนที่ดีมากเลยนะทุกคนแล้วมันสั้นเสมอหูนะบอกโอ้ยขายขายไปบ่ได้เป็นสาวๆวัยรุ่นนี่มาใส่นี่มา <laughs> <laughs> มันเลิศมาก มันจึ้งมากแม่ <laughs> เมื่อวานก็เป็นวันหยุดกะว่าจะแบบว่าเออไปดูนู่นดูนี่ทำคงทำคลิปเสร็จแล้วก็จะแพ็คของไปส่งของที่ไปรษณีย์โอ้ย ซาเล้งก็มาห้างซันซาทุกคนเสาหักทั้งสี่เสาเลยจ้ะแล้วก็หักไปเลยทุกคนเราไปหาไปทีนี้เบลก็เลยจะเอาอ่าผ้ายางนั่นออกแล้วเบลจะไปหาร้านแถวนี้แหละดูว่าเขาจะเชื่อมไหมว่าเขาจะมีช่างเชื่อมหรือเปล่าป้าเบลก็ไปหาหน่อไม้มาคุณครูน้องอนาสั่งหน่อไม้ทุกคนสั่งหน่อไม้ไว้หนึ่งร้อยบาทเนาะก็เลยจะเอาไปส่งคุณครูน้องอนาที่โรงเรียนด้วยกับป้าแกก็ไปหามาก็ไปหาหน่อไม้ทุกวันเลยนะช่วงนี้ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหน่อไม้เนาะก็ไปเอาหน่อไม้มามาแพ็คใส่ถุงไว้เวลาที่เราจะกินหน้าร้อนหรือว่าหน้าที่ว่าหน่อไม้ไม่มีเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขาก็มีกินแบบยาวๆนานๆเลยป้าเบลทำไว้เยอะมากเห็นเลยมีหลายๆคนบอกว่าต้นอ่าพริกน่ะมันแบบเนี้ยมันอยู่ได้นานทุกคนแต่ว่าต้องเอาเสาเอาอะไรมาผูกรัดให้เขายืนต้นสักหน่อยเนาะมันจะได้ออกลูกให้เรากินนานๆอย่างเงี้ยเบลทีนี้เบลก็เลยมีเขาเรียกอะไรไม้ไผ่อยู่เบลจะเอามาเอาเชือกฟางมารัดแล้วก็ตอกตอกแบบนี้เอามารัดไว้เผื่อที่นางจะได้ยืนต้นแล้วก็จะรับแดดรับลมจะออกลูกออกผลให้เบลกินเยอะๆพริกต้นเนี้ยน่าจะอยู่มานานแล้วแหละทุกคนดูต้นนางซะก่อนต้นใหญ่มากเลยนะนางก็คงจะหนักข้างบนอ่ะนางก็จะล้มเซไม่เป็นท่าเนี่ยเราก็เอาเสามาตั้งไว้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาเชือกฟางมารัดไว้เออถ้าลมพัดมาแห้งนางก็จะบ่ปลิวนะเพราะว่านางมีเกราะป้องกันอยู่นะทุกคนวันนี้ก็ช่วงนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงว่าทำอะไรดีนะของเราไม่ได้ไปส่งของว่างเด้บาทนี่ทุกคนขาหาแนวเฮ็ดตัวบาทนี่จ้ะมองไปซ้ายขวาหน้าหลังก็ข้างหน้าก็แบบรกข้างหลังก็รกแต่ว่าข้างหน้าเดี๋ยวจะเอารถไถมาเกลี่ยพื้นดินอยู่แล้วเบลก็เลยยังไม่ไปแตะต้องนางสักเท่าไหร่แล้วก็จะให้คนมาย้ายโอ่งสี่สามอันเนี่ยเอาไปไว้ข้างหลังบ้านด้วยเนาะทุกคน ไม่ไม่ไม่เอาไปทิ้งหรอกแต่ว่ารู้สึกว่ามีโอ่งใบหนึ่งอ่ะนางซึมซึมน้ำออกเลยนะทุกคนซึมน้ำออกแล้วเหลือแค่สองใบที่ว่ายังใช้ได้อยู่แปลว่าจะเอาไปไว้ตรงอ่า ตรงหลังบ้านนะทุกคนเพื่อให้น้ำมันไหลลงมาตรงใต้ต้นมะม่วงอะนะว่าจะเอาไว้ตรงนั้นเผื่อว่าถ้าสมมุติว่าหน้าแล้งอย่างเงี้ยเราก็จะมีน้ำไว้กินไว้ใช้ในโอ่งนั่นแหละเผื่อว่าน้ำไม่ไหลน้ำบาดาลบางทีหน้าแล้งไม่มีน้ำนะทุกคนต้องใช้ต่อน้ำประปามาต่อน้ำประปาก็เสียเงินอีกจ้ะแต่ว่าถ้าเรามีน้ำอยู่ในโอ่งอย่างน้อย เราก็แบบว่าเออกันกันตายได้ละไปเออถ้ามีน้ำอยู่ในโอ่งนะเบลก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้คนมายกโอ่งมาไว้ข้างหลังบ้านให้ด้วยแล้วก็เกลี่ยพื้นดินออกทำร่องน้ำให้น้ำมันไหลออกไปข้างนอกว่าซั่นน่ะน้ำมันสิท่วมเรือนเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องแก้ไขไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าคนที่จะเขาจะเอารถไถเข้ามาเนี่ยยังยังไม่มีคิวนะทุกคนยังคิวไม่ค่อยว่างบ้านเบลนี่ต้องใจเย็นๆต้องรอนะทุกคนถึงจะ อ่า ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ เบลก็เลยไม่มีอะไรทำวันนี้ก็เลยมาดายหญ้าทุกคน ข้างหลังเนี่ยเบลว่าจะเอาผลไม้มาปลูกอีก เดี๋ยวเบลจะเอาหญ้าออกเลย ตอนแรกเบลว่าจะตัดหญ้าธรรมดานะ แต่รอบๆข้างของรั้วเนี่ยมันจะเป็นหญ้าแบบ อ่า เป็นเครือทุกคน มันไม่ใช่หญ้าที่แบบเหมือน เหมือนเป็นชี้โดชี้เดแล้วเราตัดแล้วมันก็จะเรียบสวยงามไง แต่อันนี้มันจะขึ้นเป็นเครือสูงมาก ถ้าเราได้มันออกอ่ะ มันก็จะนานๆกว่ามันจะขึ้นที เออ ถ้าเราได้แบบเนี้ย ดินตรงเนี้ยน่ะดีมาก ถ้าเอาผลหมากรากไม้เบลว่าจะเอาต้น เบล เบลอยากกินดอกแคเบลจะเอาดอกแคสีแดงสีขาวมาปลูกทุกคน อืม เบลว่าจะเอาดอกแคมาปลูก เอาต้นกล้วยมาปลูกเพิ่ม อืม แล้วก็หาผลไม้มาปลูกเพิ่มนะทุกคน ส่วนศาลาตรงเนี้ย ต้องหาจังหวะในการเอาออกนะ มันค่อนข้างที่จะแน่นหนาอยู่นะ มันเอาออกยากนะทุกคน เดี๋ยวเบลจะค่อยๆดายหญ้าไปเรื่อยๆนะทุกคน ดายหญ้าไปเรื่อยๆ ถ้าเรายิ่งตัดนะมันก็ ขึ้นเร็วอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเราดายออกอ่ะนะ อีกนานอยู่มันกว่ามันจะขึ้นนะ ส่วนข้างหลังบ้านตรงเนี้ย ตรงที่เสาที่เบลยกออกนะ น้าเบลแกคงจะปลูกแก้วมังกรมั้ง เพราะว่ามันมีต้นแก้วมังกรที่มันยังเหลืออยู่อะทุกคน พอไม่มีคนดูแลใช่ไหม อ่า หญ้ามันก็ขึ้นท่วมเสา เสาที่ว่าแกเอามาวางไว้ น่าจะปลูกแก้วมังกรนะ สมัยก่อนนะ สมัยที่น้าเบลยังอยู่นะ แกก็ชอบปลูกผักผลไม้เหมือนกันทุกคน ปลูกแครอทปลูกอะไรจิตปาถะต่างๆนานา เพราะว่าต้นไม้ที่ยังต้นผลไม้ที่ยังอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่รู้ใครปลูกนะ ลุงหรือคนที่มาอยู่ที่นี่แหละก็ปลูกไว้ ต้นพุทราที่อยู่ตรงเนี้ยก็ออกออกดอกออกออกเริ่มมีดอกแล้วนะทุกคน กล้วยเก้ยอะไรอย่างเงี้ยมันนางก็เริ่มแบบว่าผลิดอกออกผลให้เราเห็นแล้ว ดายหญ้าวันเนี้ยตอนแรกเบลว่าจะใส่เสื้อไอ้ตัวที่เบลชอบใช่ไหมที่มันเป็นเหมือนเสื้อสีดำแขนยาวแต่ว่าถ้าเราใส่สีดำหน่อยยุงเยอะมากชอบมา พูดคุยอยู่ในหูเบลน่ะงี้งี้งี้ไม่รู้นางพูดอะไรเบลก็ไม่เข้าใจต้องกินวุ้นแปลภาษามาก่อนน่ะถึงจะเข้าใจว่ายุงมันพูดอะไร <laughs> ไม่เข้าใจเบลทีนี้เขาบอกว่าถ้าใส่สีดำอ่ะมันจะยุงจะชอบทีนี้เบลก็เลยจัดเลยจะใส่สีชมพูไปเลยจ้ะใส่สีชมพูไปเลยยุงจะได้ไม่ต้องมาถามเราแล้วก็ไม่มียุงมาถามเบลจริงๆนะทุกคนเบลก็ดายหญ้าแบบชิลมากเลยแต่ว่าร้อนพอทำไปทำมาเหงื่อแตกออกพากพากพากโอ้โหทุกคนน้ำมันยางออกแบบเยอะมากแบบร้อนสุดๆไปเลยเหงื่อเต็มเลยถ้าทำแบบนี้บ่อยๆนะเลิศนะเบลว่าเหมือนเราได้ออกกำลังกายไปด้วยนะทุกคนช่วงนี้ฝนมันก็ตกบ่อยเนาะเราก็อ่าบางวันถ้าสมมุติว่าเราจะทำตอนประมาณตอนเย็นๆใช่ไหมตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยบางทีฝนมันตกเบลก็ไม่ได้ทำถ้าวันไหนฝนไม่ตกแดดออกสักหน่อยอย่างเงี้ยเออเราว่างๆเงี้ยเราก็มาดายหญ้าไว้ทุกคนโอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นพื้นที่โล่งหานู่นหานี่มาปลูกว้าวมันก็เลิศอยู่นะทุกคนเบลดายหญ้าไปได้สักพักก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นแล้วนะทุกคน โอ้โห ยุงเริ่มมาแล้ว เบลก็จะพาทุกคนมาดูผลไม้ที่มันอยู่ในบ้านนะทุกคน เนี่ยที่มันออกลูกเยอะๆก็คือน้อยหน่าทุกคน เบลไม่ได้เดินมาดูเลยนะ แต่พอเดินมาดูอีกทีหนึ่ง โอ้โห นางเต็มต้นเลย ทุกคนเต็มต้นเลยน้อยหน่า เยอะมากๆ แล้วแบบมีลูกที่มันสุกนะ แล้วมันแบบเอ่อเขาเรียกอะไรมันแตกอ่ะ มีมดกำลังกินอยู่ เบลก็เลยไม่ได้เอาออก เบลก็เลยให้นางให้มดกินไปเลย เนี่ยน้อยหน่าเต็มต้นเลยทุกคนเยอะมากเนี่ย ลูกนี้มันแตกออกแล้วใช่ไหม มดก็กำลังกินอยู่ เบลก็เลยเออเอากินซะฉันจะไม่ไปแย่งเธอ <laughs> น้อยหน่าแบบเนี้ยก็อร่อยนะทุกคน แต่ว่ามันหวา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 นสุดๆไปเลย กินมากๆก็ไม่ดี เพราะว่ามันจะทำให้เราเจ็บคอแล้วก็มีอาการไอได้นะทุกคน ต้นกล้วยฝั่งนี้ก็สูสีไม่แพ้ฝั่งนั้นเลยนะ นางออกลูก นางมีปีกล้วยทำให้เราต้องแกงใส่ปลาอีกแล้วทุกคน นี่ก็คือต้นพุทรา น่าจะเป็นพุทราลูกใหญ่นะทุกคน เป็นเหมือนแอปเปิลอะ เป็นเหมือนพุทราลูกใหญ่ นางเริ่มออกดอกแล้ว แล้วก็มีแบบว่ามีลูกเล็กๆอยู่บนต้นนะ มันก็ทำให้เราแบบว่าต้องได้กินพุทราแล้วแหละ เดินมาดูอีกฝั่งหนึ่งมันจะมีต้นน้อยหน่าอยู่สองต้นนะในบ้านที่เบลอยู่อะทุกคน ต้นนี้ก็บ่แพ้จ้า อู้แรดเหมือนฉันเลยอะทุกคนค่ะ ทำไมมันออกลูกเยอะอย่างนี้ ถูกใจแม่มากเลยลูกนะ เชื้อแม่มันแรงอย่างนี้แหละจะบอกให้ <laughs> มันก็ออกลูกเยอะ มันแตกหน่อออกออกมาหมดเลยทุกคนนี่ เลิศไหมล่ะ อืม น้อยหน่ามันก็แรดเหมือนใคร แรดเหมือนเจ้าของนี่แหละ <laughs> ออกเยอะๆเลยลูก แม่ชอบ ดีมาก <laughs> ทำงานเสร็จแล้วทุกคนดูเหงื่อเบลเต็มตัวเลย อู้ร้อนสุดๆไปเลย เบลก็เลยให้น้องอนาน่ะไปหยิบแก้วมาให้หน่อยแม่หิวน้ำมากเลย น้องอนาเดินเข้าไปในครัวแล้วเห็นอ่าถ้วยมันก็ตกลงพื้นแล้วมันก็คว่ำอยู่สงสัยแมวมันเข้ามาทุกคน แมวมันเข้ามาหาอาหารมั้ง มันก็เลยทำถ้วยตกลงไป แล้วก็เห็นถ้วยวางอยู่ใช่ไหม อันนาก็เลยแบบว่าทำไมแมวมันต้องเข้ามาด้วย ทำไมแมวมันต้องเข้ามาอย่างนี้ นางก็พูดเป็นตุเป็นตะเลยนะทุกคน <laughs> แล้วมันก็แบบเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย มันมาทำแล้วเราก็เก็บเอาไม่เป็นไรหรอก แล้วคราวนี้พูดไปพูดมาก็จะเดินไปหยิบขนมมากินนะคะ วันนั้นที่ว่าอ่าพี่เพนพาลูกสาวมาใช่ไหม เบลก็เลยซื้อขนมมินิเอ่อเขาเรียกอะไรมินิฟันโอมาไว้ ทีเนี้ยมันยังไม่หมด น้องอนาก็เขาก็อยากกินทุกคน เออ มันยังไม่หายไอ เบลก็เลยมีการแบบทำเสียงกลางไปนิดนึงว่ามันยังไม่หายไอ ยังกินไม่ได้นะ โอเค หนูไม่กินก็ได้ นางพูดอย่างนี้แหละทุกคน ใจก็อยากกินอยู่แหละ แต่ว่าเราอย่าใจอ่อน เพราะว่าไอ ถ้ากินเข้าไปก็คือไอกำเริบอีกแน่นอน บ่ให้กินค่ะ หายไอก่อนค่อยกิน รถซาเล้งเบลพังทุกคนหาร้านช่างเชื่อมไม่มีเขาไปทำงานกันเนาะไม่มีใครอยู่ ทีนี้เบลก็เลยได้จอดไว้ วันนี้ว่าจะเดินไปบ้านพี่สาวเลยค่ะ จูงมือกันยางซ้อนท้ายกันต้องแน่งต้องแน่งไปพี่ดินเขาก็ปั่นจักรยาน เขาปั่นจักรยานเป็นแล้วทุกคนเขาก็แบบมีความชิลในการอ่าปั่นจักรยานนะคะ เซซกเซซายไปหันซ้ายหันขวาจักสิล่มแหล่บ่ล่มแหล่ <laughs> ขี่จักรยานสีชมพูเด้ซื้อให้คันสีแดงนะทุกคนแต่ว่าคันสีแดงขายังไม่ถึงก็เลยได้ขี่คันสีชมพูของน้องอนาไปก่อนเบลพาเด็กๆเดินมาบ้านพี่สาวเพื่อที่จะมายืมมอเตอร์ไซค์พี่สาวไปดูช่างเชื่อมเหล็กว่าเขากลับมาบ้านหรือยังพอเบลไปก็ไม่มีใครอยู่เบลก็เลยได้ขี่รถกลับมาทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะกลับมาเบลแวะที่ตลาดก่อนเบลไปซื้อไก่เพื่อที่จะมาทำกับข้าวแล้วก็ไปซื้อกับข้าวให้ลูกเล็กๆน้อยๆเนาะมาถึงที่บ้านพี่สาวก็ได้กับข้าวมาก็จะมาหาเขาได้บัดนี้เอื้อยเบลเลยบอกว่าอ่าข้าวยังอุ่นอยู่ยังไม่ร้อนเลยไปดูซิว่ามันร้อนหรือยังพอเบลมาดูข้าวก็ร้อนแล้วค่ะเราก็เลยจัดการเอาข้าวใส่กล่องอันนี้ก็คืออุ่นเฉยๆนะทุกคนอุ่นให้มันร้อนเวลาที่เรากินอะไรร้อนๆนะทุกคนอืมมันก็ลวกปากแล้วมันก็อร่อยมาก <laughs> สายข้าวเสร็จแล้วนะทุกคนหลานเบลหลานชายเบลก็เลยถามเบลว่าอ่าพี่เบลตีแบดไหมอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยว่าเอาตีสิมาออกกำลังกายไปในตัวนานๆแล้วไม่ได้ตีแบดนะทุกคนเอาใส่ลงไปเลยจ้าแผ่นดินสะทบสะเทือนมากเลย <laughs> เสียงกรี๊ดแต่ละทีนี่ยิ่งกว่าหมูออกลูกนะเบลจะบอกให้ <laughs> มันๆนะทุกคนได้ตบลูกอ่าเขาเรียกอะไรลูกแบดเนาะมันก็ได้แบบปล่อยพลังอะมันได้แบบปัวป้าปัวป้าโอ้มันมันมากเลยนะทุกคนวันหน้าต้องชวนหลานเล่นอีกแล้วแหละมันสนุกดีอะเบลเล่นกีฬาเป็นนะทุกคนแล้วเบลก็ชอบกีฬาด้วยถามว่าเล่นเก่งไหมเล่นไม่เก่งเหมือนคนอื่นแต่ว่าเน้นไปดูแล้วก็เน้นไปเป็นกองเชียร์เน้นไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าแล้วก็เน้นไปห้องกากๆอยู่ข้างสนามก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนได้เต็มร้อยแน่นอนค่ะกับเน้นไปแล่ผู้บ่าวโรงเรียนตรงข้ามโรงเรียนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแบบว่าไปถึงเขาจะไม่ชอบเราหรือว่าเขาจะไม่มองเราเรามองเขาก็พอค่ะทุกคน <laughs> เวลาที่เบลไปงานกีฬาสีเนี่ยเบลชอบมากงานกีฬาสีโรงเรียนอ่าที่เราต้องไปเจอโรงเรียนอื่นโอ้ยถึงกีฬาเราจะไม่ค่อยเด่นแต่ว่าเสียงเราดีก็แล้วกันนะคะยิ่งกว่าหมูออกลูกพุ่นละไปเสียงนี่โอ้ยทรโขงพยาบาลนี่ก็สู้บ่ได้เด้อจ้าเด้อ <laughs> ตีแบตเสร็จเรียบร้อยเกือบตายทุกคนโอ้โหมันเหนื่อยมากงี้นี่เองเนาะเบลก็เลยมาเก็บใบโหระพาวันนี้เบลจะกลับมาทำอ่าแกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่ทุกคนเบลได้ไก่มาจากตลาดนั่นแหละก็เลยไปเก็บใบโหระพาของพี่สาวด้วยว่าจะทำอ่าแกงไก่เนี่ยไปวัดด้วยหุงข้าวพรุ่งนี้จะอ่าตักกับข้าวไว้ไปให้พี่สาวใส่บาตรเนาะทุกคนพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เด็กๆจะต้องไปโรงเรียนเบลก็คงจะได้ฝากพี่สาวใส่บาตรแล้วกันเนาะทุกคนก็จะทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนทำเสร็จแล้วเบลจะเอาเข้าไปเก็บไว้ในบ้านแล้วก็จะล็อกบ้านอย่างดีแมวมันก็จะไม่ได้เข้าไปเออเราก็จะได้ไม่ต้องแบบว่ามาเสียใจทีหลังว่าเราทำกับข้าวไว้แล้วเราวางไว้แมวไว้กินเบิดที่นี่บ่ได้กินฉันดอกจ้าฉันเก็บเมียนอย่างดีบ่ได้กินดอกฉันต้องเอาไปใส่บาตรให้ยายกับตาฉันได้กินแบบอร่อยอร่อยแมวก็อย่ามาแย่งเด้อค่ะเด้อบ่ได้เด้ทำกับข้าววันนี้สัญญาเลยว่าจะไม่หนักมือสัญญาเลยว่าจะบ่ใส่อ่าน้ำปลาหลาย <laughs> แกงคั่วหน่อไม้ดองน่ะเบลชอบกินมาก เวลาที่ไปร้านข้าวแกงน่ะเบลก็ชอบสั่งชอบซื้อแกงคั่วหน่อไม้ดองกับอะไรนะอีกอย่างหนึ่งอะไข่พะโล้เบลชอบมากเลยทุกคน อันนี้เบลก็ชอบทำกินตั้งแต่อยู่ที่นู่นเบลทำกินบ่อยมาก มีพริกแกงมีหน่อไม้อย่างเงี้ยทุกคนอร่อยมากเลยนะเวลาทำอ่ะเบลเบลใส่ตับไก่ใส่เครื่องในเข้าไปด้วย แล้ววันนี้ก็เลือกเป็นอ่ะอ่าปีกไก่ติดน่องเนาะปีกติดน่องเล็กเนี่ยเอามาสับๆให้มันเป็นชิ้นพอดีคำแล้วเราก็มาผัดกับเครื่องแกงแบบนี้ ให้มันแบบหอมๆสักนิดนึงทุกคนเติมหัวกะทิหางกะทิลงไปเว้ย มีหรือมันจะไม่อร่อย บอกเลยตักข้าวหอนๆมากกันแล้วกัน น้ำพริกของเราไม่ผ่านแต่ว่าแกงอันนี้เบลเลิศอยู่นะ <laughs> เบลก็ทำหม้อไม่ใหญ่มากทุกคนหม้อกลางๆเนาะก็เอาทำไปวัดด้วยแล้วก็ทำไปฝากพี่สาวด้วยทำให้ตัวเองกินด้วยนะทุกคนหน่อไม้ที่ว่าป้าเอาให้วันนั้นแหละเบลผัดใส่ผัดกะเพราครึ่งนึงแล้วเบลก็เหลือไว้ครึ่งนึงทุกคนก็เลยเอามาทำเนี่ยใส่หน่อไม้เข้าไปมันก็จะแบบปรุงรสเข้าไปน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะผงปรุงรสอะไรแค่นี้มันก็อร่อยอร่อยแล้วก็อย่าลืมน้ำมะขามเปียกใส่เข้าไปแค่นี้เราก็ปรุงรสประมาณนี้ทุกคนเราจะไม่ใส่หลายจ้ะเราเติมน้ำพอดีแล้วเราก็ต้มเลยทีนี้ต้มให้มันสุกจ้ะให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วเราค่อยมาใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่พริกแห้งแล้วก็ใส่ใบโหระพาอืมต้มไปสักพักให้มันมีกลิ่นหอมแล้วเราก็ปิดไฟเอาตักแบ่งไว้ไปใส่บาตรด้วยแล้วก็แบ่งไว้กินด้วยแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในบ้านทุกคนโอ้สีสันเป็นยังไงดูน่ากินน่ารับทานไหมคะทุกคนค่ะใส่โหระพาเข้าไปปิดไฟได้เลยทุกคนแค่นี้หอมทะลุทะลวงแบบเต็มบ้านเลยมีถ้ากินแกงกะทิเนี่ยมันอร่อยมากนะทุกคนเบลก็เอาหม้อมาตักแบ่งไว้เพื่อที่จะเอาไปวัดพรุ่งนี้นะคะเอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้แล้วก็เหลืออยู่ครึ่งหม้อเราก็เอามาชิมก่อนสักถ้วยหนึ่งก่อนนอนแค่นี้บ่กินหลายเด้เราไม่กินเยอะเรากินนิดเดียวพอทุกคนซิมซิมซื่อๆนะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยกินเด็กๆเขาก็กินข้าวมาจากบ้านพี่สาวแล้วนะทุกคนก็อิ่มแล้วเหลือแต่เบลนี่แหละยังไม่ได้กินอะไรเลยเบลก็เลยกินข้าวไปนิดนึงเนี่ยทำทางกินนิดเดียวซื่อๆนี่แหละคันลบมุมกล้องปุ๊บเออกินไรก็เก่า <laughs> มันหยุดบ่ได้เด้มันเมียโอ๊ยมันก็แสบแต่น้อยอยากไปตัดกระเพาะจังเลยอะทุกคนตัดออกมาแล้วเบลคงจะไม่กินเยอะเหมือนตอนนี้เนาะคงจะดีอยู่แหละทุกคนนะสำหรับตัวเบลนะเพราะว่าเบลเป็นคนที่กินเยอะไงถ้าแบบกระเพาะเรามีสักครึ่งนึงอ่ะมันก็คงจะดีกว่านี้อ่ะนะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ